พอใจแล้วสัตว์
พี่มอนบอก
พอใจแล้วไอ้เหี้ย
กูก็ไปสร้างความพึงพอใจให้เขา
เออเออ
อุ้ยบอลเก็บสี่พี่บอลเก็บสี่
ทำหาระเบิดไม่เจอ
เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มรอด
อันนี้มันใช้มีดคล
โอเคโอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ยทำไมต้องเป็น BlueJaeger
ไม่ค่อยคุ้มเลยนะเนี่ยไปมึงออกไปก่อนมึงอะออกไป
มึงอ่ะเคยกัน
โลกมนุษย์
ไหนมึงยิงพี่แมวตายตรงไหนวะ
โอ้ย
เนี่ยข้างบนนะ
อ๋อเนี่ยเหรอ
อันนี้อันนี้นิวไม่มีปัญหาปะ
เขาแม่งครับ
ภูบดลฆ่าแล้ว
กันได้ไหม เอ๊ะแขนมึงหายยังไงที่มึงงอกมาจากแขน
โอ้โห
โอ้
ฮะเดี๋ยว
กูตัดกูตัดทิ้งเลยพี่
มองสามส่วน
สามส่วน
ได้ข่าวว่าแขนงอกออกมาใหม่
โฟอาร์ม
ไม่ใช่แขนนะจริงๆแล้ว
อ้าวเหลือแค่ออยเหรอ
เป็นดอเหรอ
ดอย
มันไม่เข้ามาแล้วอ่ะมันไม่เข้าเลยอ่ะอ๋อเข้ามาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วต้อนรับหน่อย อ้าว
เฮ้ย
ต้อนรับเขาสิไม่ใช่เขาต้อนรับเรา
พยายามอยู่
ได้เลย
พยายามอยู่พยายามอยู่
ตรงนี้มันไม่มี
มี
ไอ้กันหูฟังไม่ดีไอ้กันหูฟังไม่ดี
ข้างหน้าไม่แน่
เนี่ยหมูกระทะให้นอนลมควัน
ไม่มีไม่มีไม่มีตรงนี้ไม่มีนี่
โอ้ย
กันข้างหลัง
ฟังไม่ดีอยู่ฟังไม่ดี
นั่นนั่นพี่มอนนั่นพี่มอนใจเย็น
ก็พี่มอนนั่นแหละพี่ฟังโอ้ยซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย
ไอ้เหี้ยเล่นมันดิไอ้กันเล่นมันดิ
ตายไส้กันไอ้เหี้ยตายไส้เหี้ย อืม แหลงแขน
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
โอ้
อ่าแล้วหมด
โอ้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 
ชิบหายแล้ว ชิบหายของจริงเลย
โอ้โห
ไม่ได้เจ็บจนฉันตายแล้วนะ
แล้วดูเลือดฉันด้วยเธอ
ใช่เหรอ
ใช่ดิ
มี
จะไปโดนได้ไงวะ
ไม่
ไม่โดนได้ไง
โดนแล้วโดนแล้วพี่โดนแล้ว
โดนแล้ว
โดนเลย
กันตามมาตามมา
โดนแล้วโดนแล้ว
ไม่ฝัดไม่ฝัดไม่ฝัดมีจริง
โอ้เหลือพี่เดียวคนเดียวเลย
เฮ้ย
โอ้โห
เออ
อ้าว
อย่าตกใจ
อ้าวชิบหายแล้วตรงนู้น sniper
เหี้ย
ไอ้มึงใครเอ้า
ไม่ไม่เราเราเรา
เออขอบคุณ
ขอบคุณ
เฮ้ย
การช่วยกูด้วยวางระเบิดเพื่อนวางระเบิดเลยเพื่อนวางระเบิดเลยเพื่อน
ระเบิดอยู่ไหน
ใจเย็น
เฮ้ยตัวมอนเอาปืนเราไปเอาปืนเราไป
ตอนนี้เปลี่ยนปืนไม่น่าจะทัน
เอ้ยไม่ใช่ทิ้งได้
แล้วแล้วโถ
นั่นน่ะ
ว้าว
เออปืนไปฝากความหวังไปด้วย
แป๊บนึงเดี๋ยวเพิ่งมาดิ
เขาวางแล้ว
เอาละ
เอาวะ
เอาจริงนะโอ้ไม่ถนัด
โอเค
นี่เลย
เออ
แล้วมึงจัดแป๊บนึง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 
ได้ครับพี่เอาเลยครับพี่
ถอดถอดจะบอก
บอกแป๊บนึง
ถอดแป๊บนึงโอ้โห
อุ้ย
อุ้ยเสียงอะไรอ่ะเออนั่นน่ะอุ้ย
โอ้โอ้
ระเบิดอยู่กับใครเหรอเอาเก่ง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 
กับหัวเธอ
ใครก็ได้ที่ไม่ใช่
โอ้ย
อุ้ย
โดน
ลุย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 
ไปแล้ว
เอาเลยเอาเลย
ลุยลุย
เผาแม่งดีไหมเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
เผาเลยเผาเลยเผาเลย
โอ้ย
มึงจะไปไหนพี่ปาดูซ้ายนะพี่
ได้ละ
ระเบิด
ใครมีคนทุกคนมีคนตามหลังเธอไป
โอ้โหกูจะสู้เขาได้ไหมนะ
แล้วเฮ้ยอะไร
เอออ้าว
หันมามองวนหมดเลยดูว่าระเบิดอยู่ที่กูไหม
เฮียแหวง
ไว้ใจกูสุดๆพวกเดียวกันปะเนี่ย
โอ้ยเยอะโอ้โห
ไข่แมว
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 โดนอีกแล้ว
กูฝากเผาด้วยไอ้เหี้ย
เออฝากเผาหน่อยพี่
พี่ป้าผมรีโหลดแป๊บนึง
อ๋อ
ไม่ได้
อ๋อเขาตายแล้ว
อุ้ยอุ้ยเฮียข้างหลังไอ้เฮียหอยไอ้ปัดตายซะมึง
อ๋อรอดใช่ไหม
รอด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 
กันกัน
จ๋า
ไอ้เฮียไม่งั้นลอก
เออ
เอานี่อยู่ที่กูเหรอเนี่ย
อย่าพูดดิ
ไอ้เหี้ยเอาอีกแล้วเหมือนเมื่อกี้เลย
เอาอีกแล้ว
วางกันไปเลยกูไม่สู้แล้วไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ยใครวะโอ้ตกใจพี่ป้า
ดีดี
พอใจแล้วสัตว์
เฮ้ย
พอใจแล้วไอ้เหี้ย
กูก็ไปสร้างความพึงพอใจให้เขาอีก
เออเออ
อุ้ยบอลเก็บสี่พี่บอลเก็บสี่
ทำหาระเบิดไม่เจอ
เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มรอด
อันนี้มันใช้มีดคล
ใครวะน่ะ
ำโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เสียงระเบิดมัน
จะไปไหนไอ้เวนตายซะไอ้เหี้ย
ตัวหนึ่ง
เร็วเขาสู้กันที่ที่บีกันอย่างดูเดือดเลยว่ะ
อะไรพี่ได้กันแล้วสบายใจ
ได้หนึ่ง
พี่ได้ผัวพี่ได้ผัวไอ้กันคืออะไรวะ
หัวครับหัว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 
ระเบิดอยู่ไหนวะ
วางเลย
เอาอยู่กับกูนี่วะ
อยู่เธอไง
โอ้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 
ไปวาง
เจ็บ
อ๋อ
เจ็บโอ้โอ้โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อุ้ย
จบแล้ว
คนนี้โคตรดุ
ดูเลือดพี่ซะก่อน
โอเคงั้นเดี๋ยวไปไปด้วย
เขาสามารถส่งพี่ไปเกิดใหม่ได้ทุกเมื่อเลย
เราไล่เก็บ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอเคเฮ้ยได้ปะเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง
เราสองคนเหรอพี่มอน
เออเราต้องค่อยๆไป
ไป
ได้ละระเบิดละมาฟังเลยน้อง
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยหมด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 อย่า
หมดกัน
เดี๋ยวตบมัน
สวัสดีครับพี่มอน
โอเค
เจ็ดพี่นิดเดียวเจ็ดนิดเดียว
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อะไรวะเนี่ย
ไม่โดน
เหลือสอง
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจนิดเดียวพอ
แล้วทำไม
โอเคเยี่ยม
ไม่ไม่ได้เปิดหรือไม่
นโยบายนี้นโยบายนี้ดี
ไม่ไม่ไม่น่าจะมี
มา
ข้างหน้ามีข้างหน้า
ความตั้งใจนิด
ตั้งใจ
โอ้ยนี่แหละตั้งใจนิดเดียว
ไหนไป
ตรงไหนวะ
ที่เหลือหาล้วน
ทางขอบอะ
อ่ะได้ยินยัง
อ่ะได้ยินแล้ว
พูดคนเดียวตั้งนาน
เอาเหรอ
หรือเปิดหรือเปิดไมค์
เดี๋ยวเปิดไมค์
มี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 
ตัดเสียง
เยอะด้วย
เยอะมาก
เอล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 
ใครวะ
เยอะเยอะโอ้ย
จะลงมาทำไม
ตกใจ
เขาเอง
โอ้
โอเคแล้วน่าจะ
เท่าไหร่
หมดแล้วมั้งพี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หมดก็แย่แล้ว
เฮ้ยเอาจุ๊บเอาจุ๊บเอาจุ๊บปึ๊บ
เออลง
อ่ะ
มาแล้วเออ
เอาจุ๊บปึ๊บเอาจุ๊บปึ๊บ
โดดฆ่าตัวตายก็ได้นะใครจะขนาดเนี้ย
คนอยู่หลังอยู่หลังกำแพงเนี่ย
โอ้
ทางนี้อ่ะ
เหลือมันก็เหลือแค่นั้นยังจะเอาหัว
ขอเออพอละ
โอ้เผาด้วย
ใจละ
อ้าวเหี้ย
เฮ้ยมุมใหม่มุมนี้แม่งแจ่มมาก
โอ้ยจะโดน
อ้าวเหี้ย
โอ้
<laughs>
ถ้าดูสะใจนะ
ดูสะใจนะเวลาค่ายหอย
แน่แน่แน่
หนังแขก หนังแขก
หัวทิ่มหมดเลย
วิ่งเป็นหนังแขกเลย
กดชิปด้วยนะพี่
ชื่อหายไปจากชื่อหาย
เฮ้ย ทำไมมันเนียนจังวะ มองไม่เห็น
ไอ้เหี้ย
โอ้ยกดชิปด้วย
เดี๋ยวมึงพวกมึงทำอะไรกันตรงนั้นเนี่ย
กูจะกดชิปปั๊บมันจะแม่งลื่นลงมาแล้ว
ตำรวจกูเป็นตูด
ทำทำอะไรกันในไอ้ในบันไดเลื่อนวะ
เดี๋ยวไปทำเป็นลิฟต์ไว้แต่สมัยนั้น
ค้างไปแล้วค้างไปแล้ว
เดินมาแบบไร้วิญญาณมาก บอเอส เพล รื่น
เขามาสองฝั่งเลย
เฮ้ย เดือดเดือด
ไม่น่าทันว่ะ
ทานพี่ทาน
ทานทาน
ทาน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 
สองหญิง
ทันจิโร่
สองหญิงสองหญิงสองหญิง
เอ้
คู่เลยพี่คู่เลยพี่
ซ้าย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 
กด
กดอะไรอ่ะ
โอ้ลุ้นลุ้น
อี
เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน
ทันทันทันกดอีกครั้งไหมพี่
เออ
กดอะไรวะตอนแรก
กี้มานั่งพี่กัน
อะไรวะ อุตส่าห์เดินกลับ
โอ้ย
แต่กระจุย
ระเบิดล่วงแล้วพี่อยู่ตรงใต้พี่
เก็บไม่ดีอยู่แล้ว
เอ้ยออยกูเอง
ระเบิดอยู่ตรงเอใช่ไหม
ระเบิดล่วงอยู่ข้างหลังพี่
ดูเขาทำสิเบ้
เจ็ดโด
พี่แม่เอาหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วพี่หมดแล้วหมดแล้ว ไม่ถึงกระสุนหมดแล้ว
พี่การเขาสัใจแล้วล่ะ
จะได้คุ้มอ้าวนี่นั่น
อย่าไปบอด
ตัวหนึ่งหมดอีกตัวหนึ่งตาม
เหลือนิดหน่อย
ไอ้สัตว์เอ้ย
แล้วเหรอ
เดี๋ยววะ
เจ็บเจ็บอ๋อ
โอ้โอ้สะใจดีจังนะอ้าวที่ไป
จะดาด
อันนี้เจ็บจริง
โอ้ยโอ้ยหลัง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 
หลังแบก
มีตัวนึงอยู่บี
หอยเลยนะ
มีตัวนึงอยู่บีหอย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 อยู่บี
ล่อกูหลังแอนเลยสัตว์
หลังแอบ
หอยได้เลย
กันเลมอนไปแล้ว
ไม่กะให้กูลุ้นหน่อยเลยเหรอ
เฮียอึ่งอ่าง
เละหมดแล้วกูนี่เหี้ย
ขาดไปทางแขนไปทาง โอ้ยขอโทษครับ
มีเหรอ
โทษว้า
อ้าวเพื่อน
ยิงไปยิงทำไม
กูจำไม่ได้ว่าตอนนี้กูใส่ชุดสีอะไรอยู่
ทำไมทุกคนให้
หอยดิหอยดิหอยดิ
ทำไมทุกคนให้หัวฉันหมดเลย
แม่น
เรียบร้อย
เออ
เลขสอง
คือแบบที่หลังเราก็มีสี่ชุดนะ
แต่ในเซนไตเขาชอบทำกัน
เฮ้ย
ที่เขาทำข้างหลังไม่ได้ทำตรงกลาง
เอาเหรอ sorry
เปี้ยงเปี้ยง
เจ็ดเขาคิดว่าเขาจะมาไหม
ไอ้หอยเสร็จนิวไปแล้ว
พี่ไปเงียบเงียบนิดนึงไม่มี
เฮ้ย
โอ้โหอยู่นี่
เฮียตกใจไม่มีตรงหน้าเลย
ไม่เกลียดเอาอ่ะอ้าวไอ้ห่าพูดกับทุกคนอีห่าเอ้ย
ขอบคุณ
โอ้ยเมียเจ้าของดิใช่ไหมเมียเจ้าของดิใช่ไหม
เจ้าของดิ
จะทำไม
อย่าเก่ง
ปืนพกเลยยิงแม่งเลย
นิวฝากด้วย
มาแล้ว
รู้สึกหัวแล้ว
เอาระเบิดระเบิดเอากูก็นึกว่าระเบิดตามมาด้วย
ไอ้ฝั่งจะใครอ่ะ
แล้วพี่
อ๋อเหลือนิว
นี่การแบบหนึ่ง
นิวนี่แม่งฮอตนะผู้ชายแย่งกันต่อยมันเอ้ย
โอ้ย
ไม่ธรรมดาแล้วไม่ธรรมดาแล้วไม่ธรรมดาแล้ว
จุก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 
เฮ้ย
เอาอีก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 
เฮ้ย
แย่งกันต่อยแย่งกันต่อย
เดียว
โอ้ยเพียบเลยโอ้โอ้รอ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 
เอาอีกไอ้เหี้ยมุมนี้ไงสัตว์หัวลอยไอ้กันไปก่อนเลยแม่เพื่อนมาวะ
เพื่อนมันไม่มามาแล้ว
เผาให้แล้วเผาให้แล้วเผาให้แล้ว
พี่จะตายโอ้ชิบหายแล้ว
โอ้โหเหี้ย
มันมาแล้วเพื่อน
ไอ้สัตว์มึงก็เลียกูไปเยอะเลยไอ้เหี้ย
ขอโทษ
เฮ้ยตะวันคนละเม็ดเท่านั้นแหละ
ก็วางไปสิ
เออ
ทำไมเขาเจอจังจัง
มา
โอ้พอใจแล้วไปแล้วโว้ย
ใจเหลือเกิน
ข้าหอยข้าหอยแล้วจัดไปอ้าวไอ้กันไปแล้ว
เมื่อยิงไอ้หอย
เหลือสองคนอยู่ใน
บาเลอร์ตกบาเลอร์ต
โอ้ยเจ็ดนาฬิกาโอ้ตายเหี้ย
ตรงนั้นแหละ
โอ้ยรอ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 
ไม่โดนเลย
เรียบร้อยอร่อยฮะ
อุ้ย
โอ้
อร่อยไหมเต็ง
โอ้ยอะไร
ป้า
โอ้ยเย้ย รู้ได้ไง
เกลียดกวางมันแบบมันกัดฟันแล้วแบบฮือฮือฮือ
โอเค